โรงเรียนวัดบ้านดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ตั้งอยู่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชำผักแพว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด ท่าน บริหารงานโดย ดรพิชชัยบุปผาโท ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางโรงเรียนวัดบ้านดงได้พัฒนามาเป็น เอ็ม แอล Active Model โดยนำเอาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning บวกกับการพัฒนานักเรียนทั้ง สาม ด้าน ด้านความรู้ทักษะและเจตคติ จนกลายมาเป็น เอ็ม แอล Active Model โดยที่ Active มีความหมายดังนี้ A มาจากคำว่า Active การสร้างความกระตือรือร้น กิจกรรมที่ทำคือ Brain Gym เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติก่อนเข้าเรียนในช่วงเช้า โดยเน้นการเตรียมความพร้อมของสมอง เช่น การนับเลขแบบอินเดีย การใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า กิจกรรมต่อมาหลังจากพักกลางวัน เด็กๆจะได้ทำ Body Scan เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะทำให้รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย เพื่อเป็นการทำให้สงบและสร้างความผ่อนคลายพร้อมกับการเรียนในช่วงบ่ายมาตัว C มาจากคำว่า collaboration หมายถึงการสร้างความร่วมมือ โดยที่สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการวางแผนจัดการสอน ให้เหมาะสมตรงความสามารถตรงความสนใจของผู้เรียน ตัวต่อมาตัว T มาจากคำว่า teamwork การทำงานเป็นทีม เน้นการเรียนรู้จากการมีปฏิสัมพันธ์กลุ่ม ตัว I มาจากคำว่า integrated thinking หมายถึงการร่วมคิดแบบบูรณาการ ผสานจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ตัว V เราเล่นเสียงจากคำว่า We Share หมายถึงการแบ่งปันประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และตัวสุดท้าย E มาจากคำว่า evaluation หมายถึงการประเมิน โดยวิธีการประเมินให้เหมาะสมทั้งความรู้ทักษะและคุณลักษณะของผู้เรียนตามเป้าหมาย โดยวัตถุประสงค์ของการพัฒนา เอ็ม แอล Active Model มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีคุณภาพ สอง เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สาม เพื่อยกระดับผลการเรียนรู้ให้อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไปทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นหลังจากนำเอา เอ็ม แอล Active Model สมาธิเพื่อการเรียนรู้สู่การปฏิบัติโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งหมด สาม ด้าน ด้านผู้เรียน ครูผู้สอน และสถานศึกษา ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าระดับประเทศทั้ง สี่ กลุ่มสาระ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และได้รับเกียรติบัตรรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีผลการเรียนรู้อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไปร้อยละ แปดสิบ ทุกกลุ่มสาระ นอกจากนี้ผู้เรียนยังสามารถนำเสนอการใช้นวัตกรรม เอ็ม แอล Active Model ต่อมาด้านครูผู้สอน ครูมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ครบถ้วน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนและตรงตามสมัย นอกจากนี้ครูยังได้รับรางวัลระดับชาติและระดับภาคจากการจัดการเรียนการสอนโดยนวัตกรรม ผู้บริหารได้รับรางวัลในระดับชาติและระดับภาคเช่นเดียวกัน ด้านสถานศึกษา สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน มีการดำเนินการจัดการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ และมีการพัฒนาสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัล โอเบกอวอร์ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และก็คือนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ เอ็ม แอล Active Model